โอ้
ต้นหอมขา เมียพี่ โธ่ พี่กราบขอโทษเมียงามๆเลยพี่กราบขอโทษ
โอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ
ที่พี่ต้องขายเครื่องซักผ้าดูเธอสิต้องมาซักผ้าด้วยมือเปล่าแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม้ว่าน้องอ่ะ จะต้องมือเปื่อยแต่ถ้าทำเพื่อเราแล้วอ่ะ คงยอมได้ค่ะ
น้องช่างดีกับพี่เหลือเกิน เดี๋ยวพี่จะตักน้ำมาให้น้องดื่มนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า ดื่มก่อนเลยดื่มก่อนเลย เย็นๆจ้า
เก็บไว้กินเถอะ
พี่เป็นคนตลกจ้าไม่อยากให้น้องต้องมาเครียด
ก็น่ารักอย่างเงี้ย
โอเค โอ้ นี่บ้านหรือว่าลานวัดวะเนี่ยหมดทุกสิ่งหมดทุกอย่างชีวิต เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เสียงของนุ้ย เฮ้ยมันชัดมากเลยเมื่อกี้เนี้ย หรือว่านุ้ยเป็น ใช่ป่ะ
สงสัยจะอากาศเย็นน่ะทำให้เสียงเปลี่ยนไป
โอ้แล้วเธอออกมาจากคุกได้ยังไงเนี่ยฮะหรือว่าตำรวจเขาปล่อยตัวออกมา
คือฉันก็เดินทะลุคุกออกมาเลยอะตอนแรกก็ลืมไปอะว่าเป็นผีอินจัดไปหน่อย
แล้วไป เสียงแบบนี้ พี่ขอถามนุ้ยตรงๆเลยก็แล้วกัน นุ้ยเป็นตุ๊ดใช่ไหม
โอ้
เสียงแวดมาเลย
ถึงว่าคนที่เขาแจ้งว่าใช้ไม่เห็นผลน่ะเป็นชายจริงหญิงแท้ จริง ๆ แล้วอะไอ้ผ้าห่มของนุ้ยเนี่ยมันก็ปลุกเสกใช้ได้ผลกับพวกเพศที่สามนั่นเอง
5 วันครั้งโอ้โหน้อง
สีหวานๆนะคะ
นุ้ยเป็นผีเราสองคนยังรับได้กับแค่นุ้ยเป็นตุ๊ด ทำไมเราจะรับไม่ได้วะไอเอกเพื่อนยาก
ฉันไม่ได้ชื่อเอก
ว่าไงไรคม
ฉันไม่ได้ชื่อคมที่ฉันไม่ได้บอกตั้งแต่แรกอ่ะเพราะฉันกลัวว่าพวกเธอจะไม่ยอมรับฉัน แล้วฉันก็กลัวว่าฉันจะไม่ได้ทำหน้าที่ของผีบ้านผีเรือนเทวดาอารักษ์ที่ดีคือฉันกลัวไม่ได้ไปผุดไปเกิดอ่ะ ยังไงฉันก็ขอโทษด้วยนะ
เธอไม่ต้องขอโทษพวกเราหรอก เธออะเป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งหุ้นส่วน พวกเราสามคนอะจะไม่ทิ้งกันนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย
อย่าไปคิดมากเลยผีตุ๊ดของฉัน
ขอบคุณนะ
พวกเราอยู่ด้วยกันแล้วสามคนเราจะไม่ทิ้งกัน
รักกันตลอดไปนะเว้ยเพื่อน
เอ้ย นุ้ยเป็นไรเนี่ย
นุ้ยเป็นอะไรนุ้ย
เฮ้ยนุ้ย
อาการแบบนี้หรือว่าฉันจะได้ไปเกิด
อ๋อเหรอ
หรือว่าหัวที่ฉันคิดมาตลอดที่แท้ก็คือฉันต้องการแค่ใครสักคนหนึ่งที่มาเข้าใจและยอมรับในตัวของฉันเท่านั้นเองไม่ใช่เรื่องของผีบ้านผีเรือนอะไรทั้งนั้น
อยู่ๆมันก็เก็ตว่ะ นุ้ยไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะนุ้ยไปเกิดในภพภูมิที่ดีเลย
เราสองคนเนี่ยจะสู้กันต่อไปไม่ใช่เพื่อพวกเรานะแต่เพื่อนุ้ยด้วย นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะฉันสนุกมากๆเลยอะยังไง ชาติหน้าเจอกันนะ
นุ้ย นุ้ย
เฮ้ยพี่ตายนุ้ยมันได้ไปเกิดแล้วจริงๆอะ
ดีใจอะเมียจ๋า
เอ้ยพี่ตั๊ก
เป็นอะไรอะ
เราถ้านุ้ยมันไปเกิดอะใครจะช่วยปลุกเสกผ้าห่มเราอะต้นหอมจะต้องกลับไปซักผ้าด้วยมือจนมือเปื่อยเล็บร่อนเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมอะ
อย่าเพิ่งมายอมแพ้นะครับน้องต้นหอม เราพอมีทางออกอยู่
ทางอะไรคะพี่ตั๊ก
เรายังมีร้านผ้าห่มอยู่ไม่ใช่เหรอครับ ก็ทำผ้าห่มเนี่ยให้มันบางๆขึ้นลูกค้าที่เขาแบบหนาวๆเนี่ยจะได้แอบแนบชิดกันมากขึ้นไง
แล้วก็อย่านิ่มเกินไปด้วยเพราะถ้านิ่มเกินไปเดี๋ยวจะหลับเร็วไม่มีเวลาปั๊มปั๊มปั๊ม
เมียพี่เนี่ยฉลาดจังเลยนะจ๊ะแล้วก็เพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปด้วย
อบเทียนไง
กระตุ้นอารมณ์อีโรติกยังไงล่ะจ๊ะ
พูดแล้วคัน เลยเราก็ไม่ต้องพึ่งนุ้ยแล้วถึงแม้ว่านุ้ยจะไม่อยู่แต่เรายังมีความรู้เรื่อง marketing ออนไลน์อยู่ไง
ถูกต้องจะเมียจ๋า
พี่จ๋าเข้าโซเชียลเลย
ไปเลย
มาเร็วๆ เนี่ยอย่างที่คิดเลยนะว่าลูกค้าเราอ่ะจะอายุอยู่ประมาณ 35-44 ปีพวกเนี้ย จะทำงานเหนื่อยกลับบ้านก็ไม่ค่อยทำการบ้านน้องว่านะพี่โปรโมทแล้วก็เจาะกลุ่มตลาดเอากลุ่มนี้แล้วกัน พี่ตั๊กถึงเวลาที่พี่จะต้องขายไตแล้วเอาเงินมาลงทุนแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิจ้าเมียจ๋า ตู้เย็นยังอยู่ขายมันทิ้งไปก่อนดีกว่า ขายเมียจ๋า เรามาเริ่มจากการโฆษณาผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กกันก่อนเลยดีกว่าไหม
ดีค่ะ
มา ว้าวเย้
แล้ว
ขึ้นแล้วเว้ยใน Facebook เฮ้ย
เรามาฉลองความสำเร็จยอดแสนไลค์ในแฟนเพจของเรากันดีกว่า darling
แล้วก็มาฉลองกับร้านค้าอันดับหนึ่งในไทย emarket.com ด้วยนะจ๊ะ ว้าวว้าว
Wonderful amazing
Oh my god
Cheers นานๆผัวได้กินไวน์ชั้นดี
เมียจ๋า
จ้า
พอดีว่าพี่เนี่ยประดิษฐ์ผ้าห่มรุ่นใหม่เสร็จเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะมาทดลองกันแบบว่า5 ที 6 ทีจะดีไหมนะจ๊ะเมียจ๋า
บ้าพี่ตั๊กอ่ะน้องเป็นหญิงไทยนะขวยเขินมากอายเซบาสเตียนข้างหลังเขาจังเลยอ่ะ
เซบาสเตียนมามันชื่อว่าสิ่งแกโกรธครับ
ฮะ
ฟังรู้เรื่องด้วยเธอดิมันชอเลาะพี่ชอบ มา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 
พี่ก็รู้ว่าน้องขี้อาย
มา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  นี่ ต้นหอมจ้า
มาเลยพี่มา
แม่คุณเอ้ย
และแล้วร้านค้าออนไลน์ของทั้งคู่ก็ประสบความสำเร็จด้วยดี ใครที่อยากรวยแบบตั๊กและต้นหอม คลิกเข้าไปได้เลยนะครับที่ www.smesgoonline.com แล้วเราจะมารวยไปด้วยกันครับ